สีมันนะครับ เปลี่ยนไปเยอะมากครับ ก็ควรจะเปลี่ยนครับ อย่ารอจนนานเกินไปครับ เพราะน้ำยามันก็หมดประสิทธิภาพไปเรื่อยครับ สีที่ดีก็ต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ ก็ให้สังเกตนะครับ อย่ารอจนถึงเลขไมล์แปดหมื่นโล อันนี้ห้าหมื่นห้าก็ดูนี่ครับ สีนี่มันค่อนข้างเปลี่ยนเยอะครับ แล้วก็ควรเปลี่ยน สวัสดีครับ อยู่ผมโดม Automation Service นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูน้ำยา coolant นะครับ ว่าระยะเวลาไหนเราควรเปลี่ยน ระยะเวลาไหนที่เราต้องดูแลครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำยา coolant นะครับของรถเลขไมล์ห้าหมื่นห้าโลนะครับ ตัวนี้ครับเบิกศูนย์นะครับ ผมเทออกมาจากแกลลอนนั้นนะครับ ก็ถ้าศูนย์กำหนดนะครับเขาก็จะบอกว่า แปดหมื่นโลเปลี่ยนน้ำยา coolant นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะดูที่สีน้ำยา coolant หนึ่งเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าสีมันเปลี่ยนมันไหม้มากๆ เราควรจะเปลี่ยนเลยครับ เพราะการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ก็ต้องดูนี้เป็นหลักนะครับ อย่าดูแค่ว่าตามศูนย์ตามศูนย์ไม่ได้ครับ ต้องดูที่น้ำยา coolant เราด้วยครับว่าสีเปลี่ยนแล้วก็ควรเปลี่ยน ถ้าระยะที่ศูนย์กำหนดมา แปดหมื่น โล เปลี่ยนครั้งหนึ่งหรือว่า สี่ ปีเปลี่ยนที่ศูนย์กำหนดมาครับ ถ้าถามผมว่าระยะเวลาที่ศูนย์กำหนดมาได้ไหมครับ แปดหมื่น โล หรือประมาณ สี่ ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ครับ หลังจาก แปดหมื่น กิโลแรกไปแล้ว เราจะมา แปดหมื่น กิโลอีกไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะรถเรามันใช้งานเสื่อมคุณภาพไปเรื่อยครับ เก่าไปเรื่อยครับ ยิ่งเก่ายิ่งต้องดูแล เราจะมากำหนดเปลี่ยนทุก แปดหมื่น โล แปดหมื่น โล แปดหมื่น โล ไม่ได้นะครับ ยิ่งเก่ายิ่งต้องเปลี่ยนบ่อยๆ อย่างครับเปลี่ยนไปแล้ว แปดหมื่น โลรอบแรก อาจจะลดลงมาเหลือ สี่หมื่น แล้วรอบต่อไปอาจจะลดลงมา สองหมื่น ถ้าเป็นรถผมนะครับ เลขไมล์ที่ใช้นะครับ ก็ไม่ให้เกิน สี่หมื่น โล หรือ สาม ปีนะครับ ควรจะเปลี่ยนถ่าย ถ้าให้ดีนะครับ เปลี่ยนทุกปีก็ได้ แต่ถ้าเราอยากประหยัดก็ขยับมาสัก สาม ปี หรือจะใช้ สอง ปี ทั้งนี้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนปรับใช้กับเรานะครับ แต่สำหรับผมผมก็จะดูสีเป็นหลักครับ ถ้าสีมันเริ่มเปลี่ยนเริ่มไหม้ไปแล้วก็ควรจะเปลี่ยนครับ ก็ไปปรับใช้ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับรถตัวเองครับ ไม่ต้องเป๊ะตามศูนย์กำหนดบอกว่า แปดหมื่น โล แปดหมื่น โล บางคนนะครับ แปดหมื่น โลนี่ครับ ขับเป็น สิบ ปีก็ไม่ถึง แปดหมื่น โลครับ เราจะใช้แบบนั้นไม่ได้ครับ เราก็ต้องดูที่เราด้วยครับว่าสัก สาม ปีแล้วก็ควรเปลี่ยนถ่ายแล้วครับ สาม ปีเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่ง สาม ปีเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่ง แต่ถ้าให้ดีนะครับ สาม ปีควรเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่ง แล้วที่สำคัญนะครับ ผมจะเน้นใช้น้ำยา Long Life Coolant E ขีดเจ็ดหนึ่งศูนย์ มันเป็นของ Isuzu สำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ สูตรผสมเป็นศูนย์ Isuzu ผสมมาแล้วนะครับ คืออัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือ ห้าสิบต่อห้าสิบ ครับ น้ำยา coolant ห้าสิบ น้ำเปล่า ห้าสิบ ผสมมาสำเร็จรูป เอาแบบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนทุก สาม ปีหรือ สอง ปีครับ ก็จะดีมากๆเลยครับ ส่วนที่เอามาผสมเองมันก็จะมี สาม ลิตรนะครับ แล้วก็มาผสม สาม ลิตร อันนั้นผมไม่แนะนำนะครับ ทำไมครับ น้ำที่เราใช้นะครับ เราไม่รู้ค่า pH ถูกต้องไหมครับ ว่า pH เท่าไหร่ เป็นกรดเป็นด่าง pH ก็คือการเป็นกรดเป็นด่างมันอยู่ที่เท่าไหร่ ยิ่งบางคนใช้น้ำประปาสมเหรอครับ เราก็ไม่รู้อีกครับ มันค่าเท่าไหร่ ค่า conduct conductivity ก็คือค่าความนำไฟฟ้าอีกครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ค่าความนำไฟฟ้าค่า pH conduct เราไม่รู้เลยครับว่ามันเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ก็เราควรจะดูแลสำคัญมากเลยครับ น้ำยาหล่อเย็น เห็นไหมครับ ที่กระป๋องเขาจะบอกนะครับ ชัดไหมครับ ที่นี่ครับ เขาก็กำหนดมาเลยเห็นไหมครับสี่ปีหรือแปดหมื่นโลนี่ครับ เราจะเอาตามนี้เป๊ะๆมันไม่ได้ครับ อย่างรถคันนี้นะครับ ก็ไม่ถึงแปดหมื่นโลนะครับ แต่อะไรครับ รถคันนี้ก็สี่ปีครับ ก็ควรจะเปลี่ยนถ่าย แล้วปีต่อไปก็ควรจะขยับมาสักสองปีสามปีเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งครับ ถ้าให้ดีเลยนะครับ ใช้สำเร็จรูปแล้วที่สำคัญนะครับ เบิกศูนย์เท่านั้นนะครับ ของปลอมผมบอกเลยนะครับ เยอะมากครับ เบิกศูนย์เท่านั้น อย่าไปซื้อตามทั่วไปเราไม่มั่นใจหรอกครับ แล้วผมบอกเลยว่าคัดลอกแบบทุกอย่างละเอียดมากครับ คุณต้องเอาของปลอมกับของแท้มาพิจารณาว่าความแตกต่างมันตรงไหน ข้อนี้มันสำคัญเลยครับ เป็นไปได้วิ่งเบิกศูนย์ครับ เสียเวลาแค่นิดหนึ่งครับ อาจจะเดินทางไกลหน่อย แต่มันจะสบายใจเราด้วย อย่างผมทำให้รถให้เขา ผมก็จะสบายใจผมด้วยครับ ว่าเขาได้ของดีของแท้ รถเขาจะไม่มีปัญหาแพงหน่อย แต่มันจบกว่ามันคุ้มกว่า ดูแลรักษารถเราให้ดีครับ ก็ครบ สี่ ปีไปแล้วขยับมาสัก สอง ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง สอง ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ ก็นี่ครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ผมเอามาฝากกันน้ำยา coolant สำคัญที่สุด พวกระบบหล่อเย็นพวกท่อแป๊บท่อต่างๆ มันจะได้ไม่เกิดเครื่อง overheat คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็เอาเก็บความรู้ของน้ำยา coolant ก็ไปปรับเปลี่ยนปรับใช้ให้เข้ากับรถของเราเองนะครับสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แล้วผมด้วย บ๊ายบาย